โย่สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ IceStyle Channel นะครับผม คลิปแนะนำ deck ในวันนี้นะครับ เราก็มาถึงบัดเดร็กซ์ร่างขี่ม้าขาวกันแล้วนะครับผม เราเคยแนะนำร่างขี่ม้าดำไปแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ก็มาถึงร่างขี่ม้าขาวบ้างนะครับว่าเขาแตกต่างกันยังไงนะครับ ระหว่างสองร่างนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายใน deck กันก่อนว่า หกสิบ ใบของผมเนี่ยของ deck ของผมเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มที่ monster กันเลยก็คือแน่นอนต้องมีร่างบัดเดร็กซ์ร่างขี่ม้าขาวนะครับ vmax สามใบ แล้วก็บัดเดร็กซ์ร่างขี่ม้าขาว V สามใบนะครับ แล้วก็ อินเทเลียนนะครับ เป็นแบบว่า ability search ของนะครับหนึ่งใบ แล้วก็ อินเทเลียนแบบ ability ยิงสอง ดาเมจ สองใบนะครับ แล้วก็จิเมเลียนนะครับสามใบ แล้วก็เมซซอนนะครับสี่ใบ เป็นร่างแปลงของเขานะครับ แล้วก็ฟรีเซอร์หนึ่งใบนะครับ มาชาโดหนึ่งใบนะครับ แล้วก็มิวหนึ่งใบนะครับ ต่อไปในส่วนของจี้นะครับ น้อยมากเลยจะมีพลังงานพื้นฐานน้ำนะครับเก้าใบเท่านั้นเองนะครับผมนี่คือจี้นะครับทั้งหมด ต่อไปไอเทมนะครับก็จะมีควิกบอลสี่ใบ เลเวลบอลสามใบ การสื่อสารของโปเกมอนสองใบ เครื่องหอมวิวัฒนาการสองใบ ตาประทับรีเซ็ตหนึ่งใบ ถังเต็มเปี่ยมสองใบ สับเปลี่ยนโปเกมอนสองใบ ลูกโป่งนะครับสองใบ แล้วก็ทางหิมะสู่ยอดเขานะครับสองใบนะครับ ต่อไป support นะครับ มีแมรี่นะครับสองใบ งานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับสามใบ คำสั่งบอสสามใบนะครับ แล้วก็เมลอนนะครับ support ใหม่สี่ใบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับผม โอเคครับ มาดูวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้นะครับ deck นี้ง่ายๆนะครับ ตัวโจมตีหลักๆของเรานะครับ ก็คือตัวนี้เลยล้างร่างม้าขาวนะครับ ก็คือนี่คือ damage หลักของเรานะครับ ส่วนตัวอื่นก็จะเป็น damage เสริมนะครับ ที่จะเป็นตัวช่วยในการเพิ่ม damage เขาเข้าไปนะครับ เพราะว่า damage ของตัวนี้นะครับ ที่เป็นร่าง vmax นะครับ คือตัวนี้นะ จะมี damage สูงสุดตันอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับผม ดูวิธีการตั้งก่อนนะครับ ก็แน่นอนว่าอาจจะเอาตัวนี้ขึ้นไปข้างหน้าก่อนแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม เพื่อจะเอาไว้โจมตีใน turn ถัดไปได้เลย แล้วก็ติดจี้ให้เขาก่อนนะครับ ส่วน bench นะครับ แล้วก็วางเมสซอนนะครับ สักตัวถึงสองตัว หรือเอาแล้วก็มีร่างตัว V นะครับ อีกตัวหนึ่งเอาไว้ก็ได้ เผื่อแบบแปลงร่างใน turn ถัดไปได้เหมือนกันนะครับผม ส่วนฟรีเซอร์นั้นนะครับ เราจะเอามาตอนไหนก็ได้นะครับ สมมุติว่าณตอนนั้นนะเราอยากจะทำการฟาร์มอยู่ ทำการฟาร์มจี้ใส่จี้ไปก่อนอะไรเงี้ย เราก็เอาเขาไว้ขึ้นหน้าก็ได้นะครับ เพราะว่าความสามารถของเขาเนี่ย เขาบอกว่าถ้าตัวนี้อยู่ที่ ตำแหน่งต่อสู้นะครับผมโปเกมอนน้ำที่อยู่บน bench ของตัวของเราทุกตัวนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามนำการ support บนมือมาใช้นะครับจะไม่รับผลเอฟเฟกต์นั้นนะครับผมนั่นหมายความว่าเราเอามาทำอะไรเราเอามากันบอสนะครับผมถ้าหากว่าตัวนี้อยู่ตำแหน่งข้างหน้านะใช่ไหมครับ ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถบอสตัวหลังเราขึ้นไปตบได้เขาต้องจัดการฟรีเซอร์ก่อนนะครับเขาถึงจะแบบทำการบอสได้อะไรประมาณนี้นะอันนี้ตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้มาเสริมเฉยโอเคแต่เรามาดูวิธีการเล่นแบบหลักๆก่อนถ้าหากว่าเราจะไม่ฟาร์มเราจะโจมตีไปเลยพี่โอเคตีแม่งเลยแปลงร่างเขาเลยอะไรประมาณนี้อ่ะแปลงร่างให้หมด ฟึบอ่ะสมมติแปลงร่างไปนะครับแล้วก็ ถ้าเราสามารถแปลงร่างตัวนี้ได้อีกก็จะดีมากเพราะว่าตัวนี้นะฮะถ้าแปลงร่างแบบร่างหนึ่งของเขาเขาบอกว่า เอ่อติดสินบนนะครับถ้าหากว่าเอาตัวนี้แปลงร่างนะครับ เราสามารถเลือกการ์ดเทรนเนอร์จาก deck เรานะครับหนึ่งใบนะครับขึ้นมือได้การ์ดเทรนเนอร์ก็คือพวก item support ทุกอย่างเลยใน deck หนึ่งใบ search มาเลยหนึ่งใบถ้าแปลงได้ได้อีกใบหนึ่งก็เลือกได้ได้อย่างละใบก็คือ search หนึ่ง ใบแล้วก็ search อีกหนึ่งใบซึ่งตอนนี้มันง่ายมากเพราะว่าเรามีทั้งเครื่องหอมวิวัฒนาการแล้วก็เลเวลบอลนะครับที่สามารถเรียกตัวนี้มาได้เพราะว่าเลเวลบอลก็เลเวลเอ่อ เอช พี ไม่ถึงเก้าสิบก็เรียกมาได้เหมือนกันวิวัฒนาการก็เป็นตัววิวัฒนาการก็เรียกตัวนี้มา search ได้เหมือนกันแล้วมา search อะไรก็มา search อย่างเช่นเรามา search เราไม่มีจี้น้ำบนมือเลยอ่ะมา search ตัวนี้ก็ได้ถังเต็มเปี่ยมนะครับเอาจี้น้ำจาก deck ขึ้นมือสองใบนะครับเอามาติดเขาได้เพิ่มเข้าไปอะไรอย่างนี้เฟบ อ่ะเราสมมติเราใช้มาแล้วเรา search มาแล้วก็ติดเพิ่มไปนะครับหรือเราจะ search อันนี้ก็ได้เผื่อแบบฝั่งตรงข้ามเป็นแบบตัวที่มี ability อะไรเงี้ย ที่เป็น V อะไรเงี้ย ก็ search ตัวนี้เอามาวางปุ๊บอ่า ability เขาก็หายไปเลยก็ได้หรือเราจะ search ตัวนี้ครับตัว support ใหม่เลยตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเอาจี้พื้นฐานน้ำนะครับจากหลุมเรานะฮะ ติดที่โปเกมอน V นะครับฝ่ายเราหนึ่งตัวแล้วก็จั่วการ์ดสามใบนะครับผมแต่ว่าเราใช้อันนี้ปุ๊บ เรามีน้ำที่หลุมใช่ไหมแล้วก็ใช้เมลอนใช่ไหมปุ๊บเราเนี้ยไปติดอ่ะตัวหลังสักหน่อยเฟบแล้วก็จั่วสามใบจึ๊บจึ๊บจึ๊บอะไรประมาณนี้ คราวนี้ ตัวแปลงร่างอีกตัวหนึ่งของมันปุ๊บมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งฮะ มีสองแบบนะครับเป็นอินทิเลียนนะครับอันนี้พูดผมจะพูดถึง support ก่อนนะจะได้หมดหมดไปก็นี่นะฮะมีอินทิเลียนสองแบบตัวนี้ถ้าแปลงร่างปุ๊บก็คล้ายๆกับตัวนี้เลยแต่อันนี้จะ search ได้สองใบอันนี้ search ได้หนึ่งใบใช่ไหมแต่ถ้าแปลงร่างตัวนี้ปุ๊บก็ search สองใบอ่าส่วนตัวนี้จะไม่ใช่เป็นการ search นะครับแต่ว่าในแต่ละ turn เราใช้ได้หนึ่งครั้งก็คือวางสอง damage ที่โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามตัวไหนก็ได้นะสอง damage แบบยิงอ่ะยิงยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบมันจะเพิ่ม damage ให้ตัวนี้ได้นะครับอย่างเช่นอันนี้มันโจมตีสองร้อยห้าสิบใช่ไหมแล้วก็ยิงอีกเป็นสองร้อยเจ็ดสิบอืม tag tag team อย่างมิวทู tag team อะไรเงี้ยก็เลือกสองร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมก็จะตายก็จะหมดสภาพไปอะไรประมาณนี้นะเป็นตัวช่วยแบบเพิ่ม damage แล้วมันทำได้ turn ละครั้งด้วยไงก็ยิงตัวไหนก็ได้ยี่สิบ ยี่สิบ สิบไปอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นสองตัวนี้นะคนละ art นะครับผม แล้วก็มาชาโดนะครับผมอันนี้ก็ มาทำลาย field ครับถ้าถ้าอยู่บน bench นะครับก็เอาเขาลงหลุมนะครับแล้วก็ทำลาย field ไว้ เราเอามาทำลายอะไรแน่นอนว่า เนื่องจากการมาของ field นี้นะฮะทางหิมะนะครับมันจะทำให้เราจะเจอ field นี้มากขึ้นนะครับคือเกลียวพายุแห่งความโกลาหลนะครับเราเจอ field เนี้ยมากขึ้นเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามจะใส่อันนี้มาเพื่อกัน field ของเรานะครับผมแล้วการที่จะหากว่าเขาวางนี้อยู่ใช่ไหมแล้วเราจะเอานี้ไปทับเลยอ่ะ มันก็ไม่ได้เพราะว่าความสามารถของ field เนี้ยมันบอกว่าถ้าอันนี้วางอยู่แล้วเราวาง field ทับอย่างเงี้ยปกติแล้วว่าถ้าเป็น field อื่นที่ไม่ใช่ field เนี้ยมันก็คือแบบทับปุ๊บนี้ก็ลงหลุมแล้วนี้ก็อยู่ต่อใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่อันเนี้ยถ้าหากว่าเราทับปุ๊บก็จะทำลายทั้งหมดเลย อันนี้ทำลายอยู่แล้วแล้วก็ทำลาย field ที่ลงมาใหม่ด้วยมันก็ทำให้รู้เราอะเสีย field ไปฟรีๆเพราะฉะนั้นเราก็ ทำการใช้บาชาโดก่อนเลยวางปุ๊บให้เขาลงหลุมปุ๊บทำลาย field นี้ปุ๊บแล้วก็เราก็ลงของเราอย่างสบายใจต่อไปเดี๋ยวเรามาดู ทำการทำ ดาเมจ ดีกว่า อ่าตัวหลักของเรานะครับ ท่าสองของเขานะครับเขาบอกว่าทิ้ง พลังงานนะครับ ที่ติดกับโปเกมอนนี้ได้สูงสุดสองลูกนะครับผม แล้ว ดาเมจ จะเพิ่มขึ้นลูกละหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่านั่นหมายความว่าเราสามารถเลือกทิ้งอ่าลูกเดียวก็ได้ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็มี base สิบบวกด้วยนะ อืมถ้าลูกเดียวก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมบวกอีกสิบก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบถ้าทิ้งลูกเดียวนะแต่ถ้าทิ้งสองลูกเลยก็จะเป็นสองร้อยสี่สิบบวกสิบก็คือสองร้อยห้าสิบแล้วก็จะตีสองร้อยห้าสิบปึ้งมันจะสุดที่สองร้อยห้าสิบนะครับ คราวนี้ มันก็ต้องทิ้งหมดเลยใช่ไหมครับนี่ปึ๊บปึ๊บปั๊บเฮ้ยจี้หมดแล้วว่าเรามันจะตีต่อได้ยังไงถ้าหากว่าเรา turn เราฝั่งเราอีกครั้งหนึ่งเราก็ติดจี้บนมือครับหนึ่งใบปึ๊บ แล้วเราก็ใช้เมลอนนะครับที่ทิ้งไป turn ที่แล้วอ่ะมาติด แล้วก็ได้จั่วเพิ่มอีกสามอีกแล้วเราก็ตีอีกสองร้อยห้าสิบอีกอ่ะก่อนตีแล้วก็ยิงซะหน่อยอะไรประมาณนี้โอเคนะครับแล้วก็เออ ผมยังไม่ได้บอก ก็เหมือนเดิมครับผมจะต้องบอกทุกคลิปเลยว่า deck list ของผมเนี่ยกับของเพื่อนๆนะอาจจะแตกต่างกันอาจจะไม่จำเป็นต้องเหมือนผมผมอาจจะเป็น guide guide หนึ่งนะครับที่ เป็นแบบถ้าเราจะจัด deck ของม้าขาวอ่ะก็สามารถจัดแบบนี้ได้หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนมาดูแล้วแบบเฮ้ยจัดแบบนี้ได้เหมือนกันก็เป็นสไตล์ของตัวเองได้เต็มที่เลยนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้บังคับอะไรนะครับแค่เป็นสไตล์หนึ่งเรียกว่าเป็นหนึ่งสไตล์เท่านั้นนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า gameplay ของ deck นี้นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับไปเลย มาดู gameplay ของบัดเด็กขี่ม้าขาวกันนะครับผม ฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นมิวทูมืดนะครับผม เป็นฝั่งของมิวทูมืดนะครับเป็นฝั่งเริ่มก่อนนะครับ เปิดมาด้วยไทนูข้างเป็นตำแหน่งต่อสู้นะครับกับเมสซอนทางฝั่งของบัดเด็กขี่ม้าขาวนะครับ ใช้พิเชตบอลนะครับ เอาโปเกมอน จี เอ็กซ์ จาก deck นะครับขึ้นมือครับ หนึ่งใบ เอามิวทู tag team นะครับขึ้นมา แล้วติด Energy มืดนะครับให้กับมิวทู tag team แล้วจบ turn นะครับ ฝั่งบัดเด็กขี่ม้าขาวนะครับใช้ควิกบอลนะครับ เอาบัดเด็กขี่ม้าขาว V นะครับ ขึ้นมาวางที่ bench นะครับ ใช้ควิกบอลอีกหนึ่งใบนะครับ เอาเมซซอนนะครับวาง bench แล้วทำการวาง stadium ทางหิมะสู่ยอดเขา นะครับผม จะทำให้ความสามารถของโปเกมอนที่มีกฎนะครับ จะหายไปทั้งหมดเลย ตอนนี้มิวทูนะครับความสามารถของเขาจะหายไป ต้องทำลาย stadium อย่างด่วนเลยครับฝั่งมิวทูมืด มาฝั่งของมิวทูมืดนะครับใช้แท็กคอนะครับผม เอาโปเกมอน tag team เอ้ยไม่ใช่เอาการ์ด tag team นะครับจาก deck ขึ้นมือได้สองใบ เอาเลดกินกับดาร์กไลท์ tag team ขึ้นมานะครับ แล้วทำการใช้เลดกีนนะครับผมทิ้งการ์ดสองใบนะครับแล้วสามารถเอาโปเกมอน จี เอ็กซ์ นะครับ ที่ ใช้ในการแปลงร่างโบกดานฝั่งเรานะครับมาแปลงร่างให้เขาได้แล้วก็เอาจี้พื้นฐานสองใบมาติดที่โปเกมอนที่แปลงร่างนะครับ เอาซิลเวอรี่ จี เอ็กซ์ นะครับขึ้นมาแปลงร่างนะครับพร้อมกับติดจี้สองใบนะครับ ความสามารถเขานะครับสามารถจั่วการ์ดให้ครบห้าใบ ได้นะครับแต่เนื่องจากมีสนามวางอยู่นะครับทางหิมะสู่ยอดเขานะครับทำให้ความสามารถของเขาหายไปครับตอนนี้ใช้ไม่ได้นะครับ แปลงร่างมานิวล่านะครับ จี เอ็กซ์ เราทำการโจมตีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรซอนหมดสภาพไปนะครับ กลับมาฝั่งของบัดเด็กขี่ม้าขาวนะครับ
สนามไม่เก่งวะ
ใช้การเครื่องของวิวัฒนาการครับ เอาบัดเด็ก ขี่ม้าขาว vmax ขึ้นมานะครับ
มันก็เล่นกับบูได้นี่หว่า
แปลงร่างครับ
ไม่ได้วะไม่ได้สิเพราะ นั่นลังเลต่อแปลงร่าง
แปลงร่างจิเมเลียนที่เบนซ์นะครับ ความสามารถคือเอาความเอาการ์ดเทรนเนอร์จาก deck ขึ้นมือได้หนึ่งใบนะครับ เอาการงานวิจัยขึ้นมานะครับ ความสามารถของจิเมเลียนใช้ได้นะครับเพราะว่าเป็นโปเกมอนไม่มีกฎนะครับผมสนามคือต้องเป็นโปเกมอนที่มีกฎนะครับถึงจะหายไป ใช้การ์ดงานวิจัยนะครับทิ้งการ์ดบนมือจั่วการ์ดเจ็ดใบครับ ลงบัดเด็กขี่ม้าขาว V นะครับที่เบนซ์ ตอนนี้เหมือนฝั่ง บัดเด็กขี่ม้าขาวจะยังไม่มีจี้บนสนามเลยนะครับตัวหน้าด้านหน้าจะยังโจมตีไม่ได้ ใช้ถังเต็มเปี่ยมนะครับเอาจี้น้ำจากเด็ก สองใบขึ้นมือ ติดจี้ให้กับบัดเด็ก V ที่เบนซ์นะครับ ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับ ทำการโจมตีนะครับท่าแรกนะครับสี่สิบ ดาเมจตอดไปก่อนนะครับ กลับมาฝั่งของมิวทูมืดนะครับใช้การแท็กคอนะครับ เอามาโอซุยเลนนะครับแล้วก็บันกีฬาแท็กทีมขึ้นมานะครับ ตอนนี้ทางฝั่งมิวทูมืดนะครับน่าจะลำบากนะครับตรงที่สเตเดียมนี่แหละฮะทำให้ปิดความสามารถของเขาหมดเลย
รอรอสนามขึ้นโอ๊ยแต่พูดหลายลำ
ใช้ตาประทับรีเซ็ตนะครับ เปลี่ยนการ์ดบนมือฝั่งตรงข้าม นะครับผม ซึ่งตอนนั้นมีห้าใบนะครับพอใช้ตาประทับก็จะเป็นหกใบอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงใช้นะครับ ติดจี้มืดให้กับแบ็กกี้แท็กทีมนะครับ
ห้าสิบเองนะ
แล้วซิเวอรี่ จี เอ็กซ์ จมทำการโจมตีนะครับ แต่เนื่องจากไม่ได้ใช้ support ใน turn นี้นะครับทำให้ damage เหลือแค่ห้าสิบนะครับ มาฝั่งของบัตเด็กขี่ม้าขาวนะครับ ใช้เลเวลบอลครับ เอาโปเกมอนที่มี เอช พี เก้าสิบ ลงมานะครับจาก deck ขึ้นมือ เอาเมซซอนขึ้นมานะครับวางที่ bench ทำการใช้ควิกบอลนะครับ เอาฟรีเซอร์ขึ้นมานะครับ มาวางที่ bench เอาไว้นะครับ ทำการจิตจี้ให้กับบัตเด็กขี่ม้าขาว V นะครับ แล้วใช้งานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับ ทิ้งบทมือจั่วเจ็ดนะครับ ทำการแปลงร่างเป็นบัตเด็ก ขี่ม้าขาว vmax นะครับ
แล้วก็ตัวนี้
แล้วก็แปลงร่างอินเทเลียนข้างหลังนะครับผมความสามารถนะครับสามารถ ทำ ดาเมจ ยี่สิบ นะครับให้กับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวได้ครับ แล้วถ้าการโจมตีนะครับถอดจี้ทั้งหมดสองใบนะครับแล้วตีสองร้อยห้าสิบนะครับหมดสภาพไปนะครับซิวิลี่ จี เอ็กซ์ กลับมาฝั่งของมิวทูมืดนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างหนักนะครับเพราะว่าความสามารถของเขาโดนปิดไปนะครับ ก็จะลำบากหน่อย ทำการจบ turn โดยที่ไม่เล่นอะไรนะครับรู้สึกว่ามือจะไม่ค่อยดีนะครับ กลับมาฝั่งของบัดเด็กนะครับผมใช้เมลอนนะครับเอาจี้จากหลุมนะครับติดที่โปเกมอน V นะครับแล้วจั่วการ์ดสามใบ
อืม ยิงสอง damage
แล้วใช้ความสามารถของอินเทเลียนตัวหลังนะครับ
รู้เลยอ่ะ
ยิง ยี่สิบ นะครับไปที่แบ็กกี้แท็กทีม
ตีไปแล้วใช่ไหมเธอ
ตอนนี้สามารถน็อกเอาท์ได้นะครับ
ตีเลยสอง
ทำการโจมตีนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับ take ไปสามไพ่ตอนนี้เหลือหนึ่งไพ่แล้วนะครับ ใช้งานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับทิ้งกับมือ แล้วก็จั่วเจ็ดครับ วางกาล่าไฟเยอร์ที่เบนซ์ด้วยนะครับหนึ่งตัว มาดูว่าเขาจะแก้สถานการณ์ได้หรือเปล่า ตอนนี้สนามนี้เป็นผล เป็นผล ไม่ดีต่อเขามากๆครับ ติดจี้นะครับให้กับมิวทูแท็กนะฮะ วางนิวล่าที่เบนซ์นะครับ
ผ่านเลย
เหมือนสนามจะยังไม่ขึ้นมานะครับทำการจบ turn ไปเลยนะฮะ กลับมาฝั่งของบัดเด็ก vmax นะครับใช้เมลอนอีกแล้วนะครับติดจี้จากหลุมนะครับ ที่โปเกมอน V แล้วก็จั่วการ์ดสามใบนะครับ
ตีสองห้า
แล้วก็โจมตีนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับก็น็อกเอาท์มิวทูแท็กไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ทำได้ถูกวะเนี่ย
ก็ฝั่งชนะเป็นของ
คืออะไรวะ
บัดเด็กขี่ม้าขาวนะครับผม
เราเราทำได้ถูกปะวะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ gameplay ของบัดเด็กขี่ม้าขาวนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ดาเมจ ถึงจะ fix อยู่ที่สองร้อยห้าสิบแต่ก็ถือว่าเป็น ดาเมจที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับ สอง จี้นะแถมยังมีอินเทเลียนนะครับในการต่ออีก ยี่สิบ นะครับทำให้ ดาเมจจาก สองร้อยห้าสิบ ที่เป็น fix อยู่แล้วเนี่ยสามารถเพิ่มเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเก้าสิบ ได้นะครับก็แท็กทีม จี เอ็กซ์ นะครับก็จะหมดสภาพไปได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมมีเพจนะครับสามารถเข้าไปกดไลค์กันได้นะครับ ในเพจนั้นก็จะคอยอัปเดตว่าเราลงคลิปอะไรไปใน YouTube นะครับผมก็จะไปโพสต์ลงในเพจนั้นด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าผมจะเอาเด็คอะไรมาแนะนำให้ดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณที่มาดูกันนะครับทุกคนบาย